ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube นะครับ ช่อง Bao Rin วันนี้ก็เป็นเช้าของวันอาทิตย์นะครับ มาดูบรรยากาศ ถนนหนทางนะครับในกรุงเทพมหานคร ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ วันนี้ขึ้นทางด่วน ด่านแรกนะครับ ตรงถนนพระรามเก้า ยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้เป็นเพียงด่านแรกนะครับ ไม่ใช่ว่าค่าทางด่วนจะถูกนะครับ ตรงไปครับดินแดงดาวคะนอง แจ้งวัฒนะนะครับ มาดูบรรยากาศ สวยๆงามๆนะครับ เจริญหูเจริญตา บนทางด่วนกันนะครับ วันนี้ ท้องฟ้าก็เป็นใจ ท้องฟ้าสดใสนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ วันนี้ ผมขึ้นจากจุดนะครับ ถนนพระรามเก้านะครับ ตรง มาจากทางศรีนครินทร์นะครับ ขึ้นทางด่วน ตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันดูแล้วมัน ขึ้นทางด่วนมาทางนี้มันก็วิ่งตาม แสงดวงอาทิตย์นะครับ ไม่ไม่ย้อนแสงนะครับ ก็จะทำให้เรา เห็นภาพที่สดใสนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางด่วนเหมือนกันนะครับ นี่ต่างระดับไปทางรามคำแหงนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ถนนทางด่วนนะครับ ในกรุงเทพวันนี้ว่าจะสวยงาม ถูกใจท่านหรือเปล่านะครับ ถนนที่หลายๆคนนะครับ ก็ยัง หลงไหลนะครับ ความสวยงาม หรือว่าความตื่นตาตื่นใจนะครับ ใน เมืองไทยนะครับ โดยเฉพาะ ชาวต่างชาตินะครับ อย่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่านะครับ ลาวหรือว่ากัมพูชานะครับ เขาก็ สนใจนะครับ แล้วก็ชอบ เมืองหลวงนะครับ ของประเทศไทยว่าเจริญสวยงามนะครับ ถนนเยอะแยะไปหมดนะครับ ถนนกว้างใหญ่ ตึกสูงเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับเช้าวันอาทิตย์ ก็ มาวิ่งทางฝั่งตะวันออกบ้างนะครับ คลิปนี้ขึ้นทางด่วน นำมาให้ดูเป็นคลิปแรกนะครับ สำหรับ ที่มาทางฝั่งตะวันออกตามคำแนะนำนะครับของท่านผู้ชม หลายๆท่านนะครับก็อยากให้มารีวิวทางฝั่งตะวันออกนะครับ ส่วนถนนรามคำแหงนะครับก็มีเก็บภาพเก็บบรรยากาศไว้แล้วนะครับจะให้ดูในคลิปต่อๆไป วันนี้ให้ดูบรรยากาศบนทางด่วนก่อนนะครับผมก็ชอบนะครับ สำหรับเช้าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับรถจะไม่ค่อยเยอะ อาจจะวิ่งกันสบายๆนะครับมุมสวยๆมองทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับมันรู้สึกว่า เจริญตานะครับเจริญหูเจริญตาไปหมด ก็คือถนนในเมืองไทยนะครับ ถนนที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างสปป.ลาวนะครับเขาชอบมากที่สุดแล้วเขาก็ ชอบมารีวิวด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกด่านหนึ่งนะครับด่านค่าทางด่วน ตรงพระรามเก้านะครับตรงนี้น่าจะเป็นแถว เลยรามคำแหงมาแล้วนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ รวมแล้วนะครับขึ้นทางด่วนเส้นนี้เจ็ดสิบห้าบาท ว่าเราจะคุ้มไหมครับวันนี้ นี่ครับตรง ตึกฝั่งขวานะครับก็จะเป็นแยกพระรามเก้านะครับนี่ ถนนรัชดาภิเษก ส่วนทางฝั่งซ้ายก็จะไปทางเป็นไปทางเพชรบุรีนะครับ ถนนเพชรบุรีนะครับที่มองไปเห็นข้างหน้าตึกใบหยกสอง ก็ประตูน้ำนะครับ ผมก็จะวิ่งไปตามป้ายนะครับทาง ดาวคะนองนะครับแจ้งวัฒนะ จริงๆดาวคะนองมันก็ไปทางฝั่งซ้ายก็ได้นะครับ ไปทางฝั่งขวาก็ได้นะครับ ไปได้ทั้งสองฝั่ง แต่มันจะ เวลามันจะอ้อมกว่ากันนะครับบาง ถ้าไปทางฝั่งขวามันก็จะ อ้อมหน่อยนะครับถ้าไปทางฝั่งซ้ายก็จะไม่ ใช้เวลาไม่มากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พานั่งรถเที่ยวนะครับดูบรรยากาศ บนทางด่วน ใจกลางกรุงเทพนะครับ นำมาฝากกันสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัด ที่เข้ามาดูช่อง Bao rin นะครับ หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับถนนในเมืองไทย Bangkok City นะครับวันนี้ก็ Driving in Bangkok นะครับขับรถบนทางด่วน ขับรถในเมืองนะครับ ดาวคะนองนะครับตรงไป กรุงเทพของเรานะครับก็เป็นเมืองใหญ่นะครับเมืองเจริญ หลายคนนะครับก็เคยทำงานเคยอยู่ในกรุงเทพนะครับตอนนี้ก็ ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดก็มีนะครับบางคนก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ถ้าคิดถึงประเทศไทยคิดถึงกรุงเทพนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับช่อง Bao rin ช่อง YouTube นะครับของ ผมเองนะครับชื่อช่องว่า Bao rin นะครับ เข้ามาดูเข้ามาติดตาม เข้ามากด Subscribe ได้นะครับถ้าถูกอกถูกใจ ผมวนมาทางนี้นะครับจะไปทางพระรามเก้านะครับก็จะวน พาวนไปเรื่อยนะครับว่า วันนี้บรรยากาศวันนี้นะครับท้องฟ้าสดใส บรรยากาศบนทางด่วน ในกรุงเทพนะครับ หลายๆมุมนะครับก็พี่น้องก็จะได้เห็นไปด้วยกัน หลังจาก <laughs> ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ออกไปถ่ายทำที่ไหนนะครับสำหรับ คลิปต่างๆวันนี้ตื่นแต่เช้านะครับ ไปทางนี้ก็จะไปทางบางโคนะครับบางโคไป ดาวคะนอง ไปลงพระรามสี่นะครับข้างหน้า บางเส้นทางนะครับอาจจะซ้ำกับคลิปเก่าๆบ้างนะครับก็ ก็คือบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับมันก็วิ่งไปวนไปวนมานะครับ ถ้าเรายังไม่ลงที่ไหนนะครับก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับวนไปก่อนนะครับ ดูบรรยากาศตึกสูงๆนะครับ ต้องบอกว่ากรุงเทพมหานครนี่เป็นเมืองที่มีตึกสูงเยอะนะครับ ตามสถิตินะครับก็ ตึกสูงนะครับเยอะเป็นอันดับเจ็ดของโลกนะครับ ส่วนตึกที่สูงที่สุดนะครับก็คือตึก ไอคอนสยามนะครับที่อยู่ทางฝั่งขวา ส่วนตึกใบหยกสองนะครับก็ก็ถือว่าเป็นตึกที่โดดเด่นนะครับแต่ว่า ความสูงก็ โดนซิลไปแล้วนะครับ นี่ครับมาทางนี้นะครับก็จะไปขึ้นสะพานพระรามเก้านะครับ ไปออกดาวคะนอง ที่เห็นตึกสูงเยอะๆนี่ก็อยู่แถวถนนสาทรนะครับหรือว่าแถวสีลม ข้างหน้าก็เป็นทางลงนะครับทางออกถนนสีลมนะครับ มาทางนี้ก็จะย้อนแสงนิดนึง ก็ถือว่าโล่งสบายนะครับวันนี้ ประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับของวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ถือว่าอัปเดตล่าสุดนะครับบนทางด่วน มาฝากทุกคนกันนะครับวันนี้ นี่ครับถนนสาทรนะครับนี่เส้นทางรถไฟฟ้า ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูช่อง Bao Rin นะครับขอให้เป็น กำลังใจให้ ตลอดนะครับ ผมเองก็ทำคลิปออกมาช้านะครับช่วงนี้ผมก็งานเยอะนะครับผมก็เลย ถือโอกาสวันนี้นะครับวันอาทิตย์ ตื่นเช้านะครับมารีวิวให้ ทุกคนได้ดูกันนะครับบรรยากาศ บนทางด่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ถนนรามคำแหงนะครับผมก็ถ่ายไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะ นำมาให้ดูกันในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนอาทิตย์หน้าก็คงจะไปแถว ศรีนครินทร์นะครับแถวเทพารักษ์นะครับอีกครั้งหนึ่ง ไปเก็บบรรยากาศทางฝั่งตะวันออกนะครับมาฝากกัน กับบรรยากาศบนทางด่วนนะครับ ทางนี้ก็จะไปดินแดงนะครับ ดินแดงวิภาวดีรังสิตนะครับถ้าไปทางนี้ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็วนไปวนมานะครับ ก็ยังอยู่ใน ทางด่วนอยู่นะครับ ถือว่ารถก็ไม่เยอะนะครับขับสบาย ข้างหน้านะครับที่เห็นตึกสูงนะครับที่เป็นกลุ่มอยู่ข้างหน้านะครับทางฝั่งซ้ายก็คือแถว ถนนเพชรบุรีนะครับ นี่ครับแถวนี้ก็คือแถว แถวแถวถนนเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรีสุขุมวิทนะครับตรงนี้ แถวสุขุมวิทนะครับนี่ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มนะครับนี่ข้างหน้านี้ วิ่ง คู่ไปกับถนนสุขุมวิทนะครับ แถวซอยนานานะครับตรงนี้ ตรงมาทางนี้ก็จะเป็นถนนเพชรบุรี ก็จะมีทางออกนะครับถนนเพชรบุรีนะครับฝั่งซ้าย ผมก็จะไปตามป้ายของพระรามเก้านะครับ ถ้าเราตรงไปเราก็จะไปดินแดงไปวิภาวดีรังสิตนะครับถ้า ออกซ้ายก็จะไปพระรามเก้า ก็ยังเห็นอีกนะครับตึกใบหยกนะครับอยู่ฝั่งซ้าย โดดเด่นจริงๆนะครับ สูงแปดสิบห้าชั้นนะครับสำหรับตึกใบหยก พระรามเก้าแจ้งวัฒนะนะครับมาทางนี้ ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้านะครับ Airport Link นะครับนี่ จากสถานีพญาไทนะครับจะไป สุวรรณภูมิ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะครับกับบรรยากาศบนทางด่วน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao Rin อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ